สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง MA Auto Review จะพาทุกคนไปสัมผัสตำนานแห่งรถยนต์คลาสสิกจากอเมริกา Cadillac Series 62 ในช่วงทศวรรษ 1940 ถึง 1950 ซึ่งเป็นยุคทองขององค์การออกแบบรถยนต์หรูหราที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ไม่มีวันล้าสมัย คันที่เรานำมารีวิววันนี้มาในสีวาคูมารูนสีแดงเบอร์กันดีเข้มที่ถือเป็นสีสุดคลาสสิกและเป็นหนึ่งในเฉดสีที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ สีนี้ไม่เพียงแค่ขับให้ตัวถังดูสง่างาม แต่ยังสะท้อนถึงรสนิยมของเจ้าของในยุคสมัยนั้นได้อย่างชัดเจน เมื่อมองภายนอกคุณจะเห็นเส้นสายการออกแบบที่สง่างามแบบแท้จริงของคาดิแลคตัวถังขนาดใหญ่ทอดยาวอย่างมีสัดส่วน โดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมที่เป็นเอกลักษณ์ในสไตล์คาดิแลคยุคนั้นไฟหน้าทรงกลมคู่ขนาดใหญ่ที่เรียงตัวอย่างคลาสสิก ตัดกับกันชนโครเมียมที่ดูหรูหรา ล้อพร้อมฝาครอบโครเมียมและขอบยางขาว ไว้ยอทาย ช่วยเพิ่มบรรยากาศแบบรถหรูอเมริกันยุค 50 ได้อย่างสมบูรณ์แบบเส้นโค้งของซุ้มล้อและคิ้วข้างรถได้รับการออกแบบให้มีความลื่นไหลและดูหนักแน่น เสา C-pillar ทรงหนาพร้อมหลังคาโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ของคาดิแลคยุคนี้ทำให้รถมีบุคลิกที่ทั้งสง่าและทรงพลัง รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นโลโก้คาดิแลค Crest ด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงเส้นคิ้วโครเมียมที่วิ่งยาวตลอดแนวรถ สะท้อนถึงความประณีตของงานฝีมือในยุคนั้น ทุกจุดถูกออกแบบมาให้เปล่งประกายความหรูหรา สีวาคูมารูนเมื่อกระทบแสงแดดจะเผยมิติของสีแดงเข้มที่มีประกายวายทำให้ตัวรถดูโดดเด่นเหนือกาลเวลา ไม่ว่าจะจอดอยู่ข้างถนนหรือในงานแสดงรถคลาสสิกก็เรียกสายตาได้ทุกคู่แน่นอน เมื่อเปิดประตูเข้าไปสู่ภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความโอ่อ่าและอบอุ่น เบาะนั่งบุนวมขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยหนังแท้หรือผ้ากำมะหยี่คุณภาพสูงในยุคนั้นให้ความสบายราวกับโซฟา การตกแต่งแผงคอนโซลและประตูด้วยลายไม้วีเนียร์และโครเมียมขัดเงาแสดงถึงมาตรฐานความหรูหราสูงสุดของคาดิแลคช่วงกลางศตวรรษที่ 20 แผงหน้าปัดทรงกว้างติดตั้งมาตรวัดแบบคลาสสิก เข็มบอกความเร็วแบบเข็มยาวขนาดใหญ่ ปุ่มควบคุมต่างๆ เช่นวิทยุแอมและสวิตช์ปรับอากาศ สำหรับรุ่นที่สั่งติดตั้งพิเศษ ถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้ขับขี่เข้าถึงง่าย เบาะหลังกว้างขวางพอสำหรับผู้โดยสาร 3 คนแบบสบายๆพื้นที่วางขากว้างขวางและพนักพิงสูงให้ความรู้สึกผ่อนคลายคาดิแลคซีรีส์ 62 ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราสำหรับครอบครัวใหญ่และนักธุรกิจในสมัยนั้นที่ต้องการรถซาลูนซึ่งสะท้อนสถานะทางสังคมได้ชัดเจน ด้านสมรรถนะ Cadillac Series 62 ในยุค 1940S ถึง 1950S ส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.4 ลิตร หรือที่เรียกว่า 331 คิวบิกนิ้วให้กำลังประมาณ 160-190 แรงม้า ซึ่งในยุคนั้นถือว่าแรงมากเครื่องยนต์ V8 ของ Cadillac โดดเด่นเรื่องความนุ่มนวลและแรงบิดที่เหลือเฟือ การเร่งความเร็วจากจุดหยุดนิ่งไปจนถึงความเร็วถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Hydra-Matic 4 สปีดเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีล้ำยุคสมัยนั้นทำให้การขับขี่ลื่นไหลโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยตนเอง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบคอยล์สปริงและหลังแบบแหนบช่วยให้การขับขี่นุ่มนวล เหมาะสำหรับการเดินทางไกลบนถนนที่ยังไม่เรียบเหมือนปัจจุบัน พวงมาลัยขนาดใหญ่แม้จะไม่มีพวงมาลัย power ในรุ่นแรกๆ แต่การออกแบบก็ยังช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ดีเมื่ออยู่บนถนนกว้าง การเก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าโดดเด่นในยุคสมัยนั้น ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบสงบและสะดวกสบาย ในแง่ราคาปัจจุบัน Cadillac Series 62 สี Valcour Maroon รุ่นที่ได้รับการบูรณะอย่างสวยงามจะมีราคาที่แตกต่างกันตามปี รุ่นย่อยและสภาพโดยรวมถ้าเป็นรุ่นที่เก็บสภาพเดิม Original Condition ราคาจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 40,000 ถึง 70,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ผ่านการบูรณะระดับโชว์ Concours Restoration ราคาสามารถพุ่งขึ้นไปกว่า 100,000 ดอลลาร์ได้สบายโดยเฉพาะถ้าสีเป็น Valcour Maroon เดิมจากโรงงาน ซึ่งเป็นเฉดสีที่นักสะสมให้คุณค่าเป็นพิเศษ สำหรับนักสะสมหรือคนรักรถคลาสสิก Cadillac Series 62 ไม่เพียงแต่เป็นรถยนต์ที่สะท้อนถึงศิลปะการออกแบบยุคกลางศตวรรษที่ 20 แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของอุตสาหกรรมรถยนต์อเมริกัน สี Valcour Maroon ยิ่งทำให้คันนี้ดูมีเอกลักษณ์และโดดเด่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการครอบครองชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ การได้ครอบครอง Cadillac Series 62 จึงไม่ใช่แค่การเป็นเจ้าของรถ แต่คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอเมริกันในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ว่าจะจอดในโรงเก็บรถเพื่อสะสมหรือขับออกไปในงานโชว์ การปรากฏตัวของ Cadillac Series 62 สี Valcour Maroon จะยังคงดึงดูดทุกสายตาและสร้างความประทับใจให้คนรักรถทั่วโลกได้เสมอ นี่คือความงดงามของตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย